สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู นาบัวนะครับอัปเดตนะครับ การทำนาบัวของเราเนาะ นะครับ นี่นะครับนาบัวของเรานะครับ ก็มีที่พักผ่อนมีเรือนะครับ วันนี้เราก็มีอัปเดตนะครับ วันนี้เราก็มีหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับ แวะมาได้นะครับ นาบัวนะครับ นาบัวของเรานะครับ อ้าว ก็แวะเข้ามาชมกันนะครับ วันนี้เราพาผมพามาดูนาบัวเนาะ ว้าวรอบหนึ่งก็ตอนนี้วันนี้ผมก็ทำเขาเรียกอะไร สะพาน ตัวนี้ไว้เซลฟี่นะครับ ไว้ถ่ายรูปเนาะ ไว้นอนถ่ายรูป กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรเนาะ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ข้าวเพิ่งเกี่ยวไปใช้รถเกี่ยวเนาะ เอามาดูดีกว่า ดูผลผลิตนะครับ การเก็บบัวเนาะ แต่ละรอบเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับ ก็อย่าเพิ่งหนีจากกันไปครับ มาดูนะวิวรอบๆเนาะ ก็มี ที่พัก มีเรือนะครับ นี่ครับ นี่ครับคือดอกบัวบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนี่บรรยากาศเนาะ บรรยากาศเนาะ
เรียนแต่ก็เรียน
นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเรื่อง นะครับทำ คนทำนาบัวเขาทำยังไงนะครับ ก็ใต้ร่มไม้นะครับ ก็เวลาเก็บบัวเสร็จก็มาพับกลีบนะครับ จะพามาดูการพับกลีบเนาะ นี่นะครับ นี่คุณแม่เขาพับกลีบนะครับ ไว้ขายเนาะ อาชีพอยู่บ้านนะครับ สบายสบายนะครับ อยู่บ้านมีรายได้ นะครับ กับดอกบัวที่พับเสร็จแล้ว พามาดูดอกบัวที่พับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เย็นนี้ก็ไปขายนะครับ นี่ครับ นี่ครับบัวเพิ่งเก็บมานะครับ นี่ครับบัวเพิ่งเก็บมานะครับ ดูบัวที่เพิ่งเก็บมาเนาะ
งานยุ่งมื้อนี้เลยได้เก็บค่ำปกติ
นะครับ ก็ ค่อยๆเก็บนะครับ เก็บเป็นพักๆแล้วครับ
เมื่อวานก็เก็บส่งเมื่อวานก็เก็บส่งแล้ว
แล้วก็มานั่งพักนะครับ แล้วก็เก็บเป็นพักๆแล้วมานั่งพักกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนาบัวนะครับ นี่ครับบัว นี่ครับบัวนาบัวของเราเนาะ นี่ครับ ก็เข้าไปดูนะครับ เราไปดูด้วยกันเนาะว่าการทำนาบัวนะครับ ก็วิถีชีวิตแบบง่ายๆนะครับ อยู่แบบสบายๆเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ มีร่มไม้ต้นสแกนะครับ พอได้พักพิงนะครับ นี่ครับนี่ก็ดอกนี่ครับ นี่บรรยากาศนาบัวนะครับ นี่ก็เป็นสระน้ำเนาะสระน้ำ หันมาฝั่งนี้จะเป็นดอกบัวค่อนข้างเยอะเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ก็จะมีดอกบัวนะครับ ก็จะมีดอกบัวเนาะ ดอกบัวค่อนข้างเยอะ นะครับ นะครับมีดอกเยอะเลยเยอะเลยนี่นะครับ โทษทีนะครับ จับไม่ค่อยถนัดแบบนี้ นะครับท่านผู้ชม นะครับดอกบัวเยอะเลย นะครับ พามาดูกันนะครับนี่ครับ ก็จะเก็บดอกประมาณนี้นะครับ ดอกบัวที่เก็บขายเราก็เก็บดอกประมาณนี้นะ นี่นะครับเก็บดอกประมาณนี้นะครับ ดอก กว้างใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ กว้างใหญ่มากเลยพื้นที่กว้างใหญ่มากเลยนาบัวเนาะ นะครับ ก็เป็นชีวิตเรียบง่ายนะครับ อยู่กับธรรมชาติเนาะนาบัวของเราเนาะ ว้าว ว้าวดูนะครับ เรียบง่ายนะครับมีดอกบัวเยอะแยะเลย นะครับดูนะครับ ดอกนาบัวกว้างใหญ่มากเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตาเนาะ เราก็ปลูกหลายแปลงนะครับ ตามจริงในสระนี้เราก็ปลูกนะครับแต่มันตายนะครับ ในสระตรงนี้เราก็ปลูกแต่มันก็ตายนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยปลูกไปนะครับผม วันนี้ก็พามาดูนะครับอัปเดตนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับผม ตอนนี้ก็ ก็เริ่ม ใครอยากแวะมาก็แวะมาพักผ่อนได้นะครับนั่งพักนั่งกินข้าวนะครับ แล้วก็มีไม้อ่อนมีแคร่ให้นั่งนะครับผม ก็ ซุ้มน่าจะ เดือนหน้านะครับน่าจะสั่งซุ้มมา ครับ ค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้เอาดินมาลงเลย เดี๋ยวเอาดินมาลงก่อน นะพื้นดูดูพื้นนะครับเป็นคันนาอยู่ตรงนี้แต่ก่อนเผาถ่านเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาดินมาถมแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยดินไปนะครับ มาดูด้วยกันเนาะ อ้าว มาดูบรรยากาศเนาะ ทำนาบัวนะครับ บรรยากาศดูนะครับ ดูครับแม่เขา พับดอกบัว ครับนี่ครับดอกบัวที่พับเนาะ นี่คือดอกบัวที่พับแล้วเนาะ ครับ ก็มีร่มนะครับ ก็ สบายชิวๆนะครับ ก็ผักส่วนผักนะครับมาดูผักนะครับผมจะพามาดูผัก สวยงามมากเลยดูนะครับเนี่ยผักนะครับ อันนี้ผักผักชีนะครับ ผักชีนะครับ ผักชี อันนี้ผักกวางตุ้งเนาะผักกวางตุ้งนะครับ เราปลูกในเข่งนะครับปลูกในเข่งที่ผมเคยบอกว่าปลูกในเข่งนะ งามมากเลยนะครับ นี่นะครับงามมากเลยดูนะครับ หลายเข่งมากเลยนะครับหลายเข่ง กินไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ หลายเข่งนะครับดูนะครับผัก ดูภาพมุมวิววิวสูงหน่อย นะครับ ก็จับแบบนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ อ่า ก็พามาแวะชมนาบัวนะครับนี่คือนาบัวที่ผมถ่าย ในคลิปที่ สี่พัน วิวนะครับผมถ่ายในนาบัวแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงแรกที่ที่ทำนะครับ แปลงนี้ผมได้ ตอนนี้น่าจะ สามพันแปดร้อย กว่าวิวน่าจะได้ สี่พัน วิวเร็วๆนี้นะครับตัวนี้ ก็แวะมาชมกันนะครับ ว่างๆก็แวะมาชม นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณ ที่เข้ามาชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกับคนทำคลิปแล้วก็ ใครที่อยากทำเกษตรนะครับ ก็แวะเข้ามาดูนะครับ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับค่อยๆเรียนรู้ร่วมกันไปนะครับขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณมากครับผม